อ่าสวัสดีครับพี่รุตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าสารฮิสตามีน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
นะฮะฮิสตามีนคืออะไรนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้จะจะมาทำความรู้จักกัน
ครับ
นะครับเราจะมาทำความรู้จักกันแล้วก็เรื่องของอ่าเมื่อเรารู้จักแล้วมันจะมีผลต่อไงกับร่างกายของเรา
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นสะเก็ดเงิน
ครับ
นะฮะแล้ววันนี้พี่รุตก็มีเนื้อหาอีกหลายหลายหลายเนื้อหาเลยที่จะมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับมันจะพูดคุยกันเราจะมาทำความรู้จักกับสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนกัน
ครับ
นะครับว่าฮิสตามีนตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับมันทำอะไรอ่ะ
ฮิสตามีนเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่ตอบสนองระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับแล้วร่างกายเราสร้างขึ้นมาเองมันอยู่ในตัวเม็ดเลือดขาวนะพวกพวก
ครับ อ่ะ
mast cell นะครับ basophil นะครับ
ครับ
แล้วก็มันตอบสนองคือมันตอบสนองต่อการกระตุ้นของร่างกายเมื่อได้รับสารภูมิแพ้นะครับ
ครับ ครับ
เมื่อได้รับสารภูมิแพ้เมื่อถึงจะกระตุ้นฮิสตามีนที่สูงขึ้นนะครับ
อืม
หรือมีการติดเชื้อฮิสตามีนก็จะออกฤทธิ์ทำงาน
อืม อืม
ถ้าเกิดฮิสตามีนเนี่ย มันเกิดจากตัวเม็ดเลือดขาว
กระตุ้นอ่า
เท่ากับว่าร่างกายของเราเนี่ยกินอาหารที่มีฮิสตามีนสูงหรือได้รับสารก่อภูมิแพ้มันก็จะสร้างขึ้นมาทันที
ครับ อืมอืม
เท่ากับมันเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งในการช่วยรักษาเรา แต่ถ้ามันออกมามากเกินไป มันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูสิครับมันเกิดอะไรขึ้น
นะฮะผิวผิวหนังของเรานะฮะที่เกิดอาการแดงผื่นคันบวมอักเสบ
ครับ
นะครับระบบไหลเวียนโลหิตเวียนศีรษะปวดศีรษะและความดันโลหิตสูงนะฮะเกิดจากจากการแพ้อย่างเฉียบพลันนะครับระบบทางเดินอาหารนะฮะปวดมวนท้องท้องเสียสร้างกรดในกระเพาะนะฮะระบบทางเดินหายใจจะให้แพ้อากาศคัดจมูกน้ำมูกไหลหายใจมีเสียงวีดนะฮะหรือกระตุ้นการหอบหืดโพรงจมูกอักเสบเป็นไซนัส
ใช่ครับ
นะครับและอีกอันหนึงคือระบบสืบพันธุ์เนี่ยที่พี่รุธบอกคือประจำเดือนจะมามามากนะครับ
อืม อืม
รวมกระทั่งถึงระบบประสาทในการการนอนอีกนะครับ
ให้หลับยากขึ้นอืม
ใช่
นอนหลับยากนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการภาวะแพ้รุนแรงนะครับ
โอ้อันนี้
ซึ่งตรงนี้เรามีเราสามารถจะเบรกมันได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเบรกมัน
นี่คือถ้าภาวะเกิดฮิสตามีนสูงในร่างกายจะเกิดภาวะพวกนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ แล้วแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ อืม
เอ่อเราต้องดูว่าฮิสตามีนที่มีอยู่ในอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
เรากินเข้าไปเนี่ย
อ่า
มันมีตัวไหนที่ทำให้ไอตัวที่มีไอตัวอ่าเขาเรียกว่าเป็นกระตุ้นสารก่อภูมิแพ้ฮิสตามีนขึ้นมานะครับ
กระตุ้น อ่า โอ้โห ตัวแรกก็ชีสเลย
มันมีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูป
อืม
การแปรรูปเนี่ยหรือของหมักดอง
ครับ
เช่นชีสเนื้อสัตว์นะฮะพวกไส้กรอกพวกไวน์นะครับ
อืม
พวกอาอาหารที่ที่คุณเห็นไหมอาหารที่แปรรูปต่างๆที่คุณกินอยู่ที่คุณชอบอ่ะ
แอลกอฮอล์ ไส้กรอก
ไส้กรอกแฮม
แฮมเบคอน
เบคอน
อะไรอีกอะ
แทบจะทั้งนั้นที่คุณกินขึ้นมาเบียร์นี่ก็ใช่อ่านะครับและก็อย่างเนี่ยฮะข้อต่อไปก็บอกผลิตภัณฑ์ที่จากมาทำมาจากยีสต์
เออ อ่า อ่า ครับ ยีสต์อ่าโดยตรงเลยนะเบียร์
อ่า เบียร์ ขนมปัง
โอ้โห
แล้วก็ผักผลไม้บางชนิดนะครับเช่นมะเขือเทศ
อืม อืม
ผักโขมนะครับหรือไอ้พวกตระกูลไนท์เชดทั้งหลาย
อ่า อ๋อ
ไนท์เชดคืออะไรจำได้ไหม
ผักที่โตกลางคืนในระยะเวลากลางคืนสังเกตที่ขั้วมันง่ายๆจะมีลักษณะห้าแฉก
ครับ ใช่
มะเขือต่างๆนี่จะมีห้าแฉก
อืม
อ่านะครับในที่สังเกตง่ายพริกอ่า
อ่าพริกพริกอืมครับอืม
นะครับ นะฮะ และอาหารบางชนิดเช่นส้มถั่วปลาหอยและไข่ขาวนะฮะถึงแม้จะมีระดับฮิสตามีนน้อยแต่ก็มักจะทำให้เป็นตัวทำให้อาหารชนิดอื่นเกิดการหลั่งฮิสตามีนออกมา
อืม <laughs> อืม ทีนี้เราเข้าใจภาวะอย่างเนี้ยนะครับเราเข้าใจภาวะอย่างเนี้ยมันก็มีอาหาร
ครับ
ที่ไปเบรกฮิสตามีนเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวดูนะฮะอาหารที่เบรกฮิสตามีนมีอะไรบ้าง
อ่าอันนี้คืออาหารที่กระตุ้น
อาหารที่กระตุ้น
อาหารที่กระตุ้นนะฮะเราต้องทำทำให้ balance กัน
ผมเลยบอกว่าการที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับหรือพวกโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ยควรจะมี
ครับ สมุดโน้ต
สมุดโน้ตฮะ สมุดโน้ตเพราะว่าการแพ้ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ถูก
นะครับแต่ถ้าเรารู้ตรงนี้เราบันทึกอยู่ตลอดเวลาเราจะจับทิศทางตัวเองได้ถูกเกือบทั้งหมดเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อไอ้สมุดตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับอื้อหือเป็นคัมภีร์สำหรับตัวเราเองโดยตรงเลย
ครับ
ทำให้เราเนี่ยห่างหายจากโรคและเข้าใจมันและเข้าใจ
อืม
และก็คุมโรคเนี้ยได้อยู่หมัด
อืม
สำคัญเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารที่ต้าน ฮิสตามีน
ครับ
นะครับว่าจะมีอะไรบ้าง
ขมิ้นชันเนี่ย
ครับ
เป็นอะไรที่ผมอยากแนะนำว่าทุกคนเนี่ยประโยชน์เป็นสุดยอดมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก
ประโยชน์มันเยอะมากเลย เออ เออ ครับ
และมันมีไอตัวสารตัวนึงก็เรียกเคอร์คูมิน
อืม
ไอเคอร์คูมินตัวเนี้ยมันละลายได้ดีเนี่ยในน้ำมัน
ครับ อ๋อ
ถ้างั้นการกินขมิ้นชันเนี่ยถ้าเรามีน้ำมันมะพร้าวนิดนึง
อืม
มีพริกไทยดำนิดนึงพริกไทยดำเนี่ยเป็นตัวเร่งทำให้ตัวเคอร์คูมินเนี่ยมีฤทธิ์เพิ่มขึ้นมาถึง
โอ้โห
ร้อยถึงสองพันเท่าเห็นไหมมันเป็นเทคนิคอะถ้าเราเข้าใจเทคนิคนี้ถ้าเสริมไปนิดเดียวมันมันมันเพิ่มพลังขึ้นมา
โอ้ ถ้าเสริมนะ เสริมพลังอีกนิดนึง อืม
และไอ้ตัวขมิ้นชันตัวเนี้ยมันไปตัวป้องกันการหลั่งฮิสตามีนในร่างกาย
อืม ครับ
ที่มันเป็นสาเหตุของการแพ้ของเรานะครับ
ครับอืม
แล้วมันตัวมันเองเนี่ยนอกจากตัวมันเองเนี่ยเป็นยาแก้แพ้ด้วย
ครับอืม
แล้วยังช่วยบรรเทาอาการอักเสบทางเดินหายใจนะครับ
ตัวแรกขมิ้นชันไปแล้วตัวที่สองครับ
ครับ ครับ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
โอ้โหสุดยอด
คือคือไอ้ตัวน้ำผึ้งเนี่ยทานเยอะไม่ได้แล้วควรไม่ควรทานน้ำตาลวันละเท่าไหร่เอ่ย
หกช้อนชา
หกช้อนชา เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งที่เราทานกันเยอะๆเนี่ยมันไม่ถูก มันทานได้เต็มที่เนี่ยแค่เอาสองช้อนชาก็พอเผื่อไปทานน้ำตาลตัวอื่นได้ต่อนะครับ
อืม อ่า แต่น้ำผึ้งเดี๋ยวนี้เราไม่รู้ว่าน้ำผึ้งแท้หรือเปล่าแหมหายากจริงไง
ถ้าผมเป็นผมตัวผมเองเนี่ยเวลาผมปั่นน้ำผักผลไม้เนี่ย
อ่า
ผมไม่ใช้น้ำผึ้ง
ครับ
ผมผมจะใช้อะไรที่มาจากผึ้งอ่ะเอามันมีอะไรเกสรผึ้ง
อ่า
เกสรผึ้งเนี่ยดีสุดยอดเลยดีกว่าน้ำผึ้งอีก
อืม อ๋อ
อ่าหรือไอตัวเขาเรียกอะไรนะ Royal Jelly นมผึ้ง
นมผึ้ง
อ่านมผึ้งนี่ก็ยิ่งสุดยอดแต่มันแพงนิดนึง
อ่า
คืออ่าตัวนมผึ้งเนี่ยโดยสรรพคุณมันเนี่ยดูสิฮะสรรพคุณมันช่วยอะไรบ้าง
ครับ เขาบอกเกสรผึ้งนะฮะน้ำผึ้งนะฮะดิบจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันภูมิแพ้และการติดเชื้อนะครับการทานน้ำผึ้งปริมาณที่เพียงเล็กน้อยประจำทุกวันเสมือนเป็นวัคซีนป้องกันการแพ้เกสร
เขาใช้คำว่าวัคซีน
วัคซีนเลย
เป็นวัคซีนธรรมชาติป้องกันการแพ้ได้ดีมาก
โอ้
ถ้าเนี่ยผู้ป่วยโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องอย่างเนี้ย
อืม
เราก็ไปหาซื้อเกสรผึ้งนะฮะเกสรผึ้งถูกหน่อย
อืม
นะครับ Royal Jelly แพงนิดนึงนะครับผมแนะนำเกสรผึ้งแล้วกันหรือเอาน้ำผึ้งแท้ๆหนึ่งช้อนชาสองช้อนชาผสม
อืม อืม ครับ ต่อวันนะเพียงพอแล้วนะครับอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ
ช่วยได้เลย เพียงพอ นะครับอย่าเยอะ
อ่ะอย่ามาดูตัวต่อไปนะครับตัวที่สาม
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่ในครัวของเรานะครับในครัวเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะเขาเรียก
อืม
basil
ครับ
basil เนี่ยประกอบด้วยสามตัวเขาเขาเรียกมันว่า triple triple basil triple basil ประกอบด้วยใบแมงลัก
อืม อืม
ใบโหระพา
อืม
แล้วก็ใบ อย่างนึงที่บ้านผมชอบ ผัด
กะเพรา
สามตัวครับเขาเรียก triple basil
ตระตระกูลเดียวกัน ใช่ไหม
ไอตัวกะเพราเนี่ยทางทางอ่าอินเดียเนี่ยเขาถือว่าเป็นใบไม้ของพระเจ้าเลยนะ
หรอ
โอ้โหมันทั้งสามตัวเนี่ยคือสรรพคุณมันเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นตัวไล่ลมที่ดีในในร่างกายเราเป็นตัวไล่ลมที่ดีนะครับเป็นการทำให้เราเจริญอาหารได้ที่มันมีสรรพคุณเนี่ยคือเป็นสารต้านฮิสตามีน
ครับ อืม อืม โอ้โห
เป็นตัวต้านฮิสตามีนและป้องกันการอักเสบที่เกิดจากภูมิแพ้นะครับและแก้พิษ
อืม
ของแมลงสัตว์กัดต่อยได้เกือบทั้งหมดเลย
จับ โอ้โหสุด
วิธีการแก้มันง่ายมากเลยเอาใบเบซิลมาขยี้มาถู
บี้ อ๋อ
ใช้ได้เลย
มาดูตัวที่สี่ครับกระเทียม
โอ้โหกระเทียมเนี่ยอ่าเนี่ยซีออนมีกระเทียมไหม
โอ้ มี
แล้วก็แล้วกระเทียมเราเป็นไง
ก็สุดยอดของกระเทียมเป็นกระเทียมเขาเรียกว่ากระเทียมดำ
อืม ครับ
<laughs> คือเราสุดยอดอยู่แล้วว่ากระเทียมธรรมดากับกระเทียมดำมันมีฤทธิ์ที่ต่างกันนะครับพี่รุธก็พยายามจะเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดมาเอามา
ครับ
อยู่แล้ว
เวลาเราใช้กระเทียมนะครับอะไรที่อยู่ในใต้ดินเนี่ย
อืม
เราควรจะหา มาจากแหล่งที่เขาเรียกว่าปลอดสารพิษ
ทำไม
หรือแหล่งออร์แกนิก
ทำไม
ก็หัวเนี่ยเวลามันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันมันดูดอะไรฮะถ้าเราดูดสารเคมีเราเอาสารเคมีใส่อะไรมันก็ดูดใส่ที่หัวของมันถูกไหมครับ
อ่ะ แล้วเราก็เอาหัวมากิน
แล้วก็เอาหัวมากินนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีโรคโรคแมลงเยอะแยะเขาอะไรฮะเขาไอ้ใช้ไอ้ทั่ว
อ่า
ยาฆ่าแมลง
อ่า
ยาฆ่าหญ้า
อ่า
มันก็อยู่ในหัวหมดเลยเนี่ยฮะถูกไหมครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วคือมันเป็นพืชที่เรากินหัว
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกแหล่งที่มาที่มันดีและปลอดภัยที่สุด
ใช่ กระเทียมเนี่ยมันมีตัวทั้งอ่าอ่าเป็นสารที่มีละลายได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในน้ำมันนะครับกระเทียมเนี่ยไปยับยั้งเอนไซม์บางชนิดเนี่ยที่ก่อให้เกิดการอักเสบนะครับ
ครับ ครับ
ยับยั้งนะครับเป็นมีเอนไซม์นะครับยับยั้งการกัดการเกิดการอักเสบในร่างกาย
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มีสรรพคุณเป็นยาปฏิชีวนะธรรมชาติครับ
ปฏิชีวนะ โอ้โห
แล้วก็มีส่วนในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านภูมิแพ้และก็การติดเชื้อได้
กระเทียมนี่คือสุดยอดเลยนะพี่มันทั้ง
สุดยอดครับ
กระเทียมนะฮะทุกบ้านผมว่าต้องมีแน่นอนนะฮะและอีกตัวเนี้ยผมว่าตัวต่อไปทุกบ้านก็ต้องมีเช่นกันหอมหัวใหญ่ชอบมากเลย
อืม คือตระกูลหอมหอมหัวใหญ่
กระเทียม
หอมแดงนะฮะกระเทียมนะครับ
ครับ
พวกนี้มันมีสารอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารเคอร์เวซิตินเคอร์เวซิตินตัวเนี้ย
ครับ อืม
เคอร์เวซิตินตัวเนี้ยมันเป็นสารที่ ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าทานไอตัวหัวหอมหอมแดงหรือกระเทียมเนี่ย
ครับ
มันจะไปยับยั้งสารละลายกระดูก
เรื่องกระดูกพรุนนะนะ
โรคโรคกระดูกพรุนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะไปช่วยยับยั้งได้ด้วย
อ่า ไม่ให้กระดูกมันพรุนเร็ว
ไม่ให้กระดูกมันพรุน
อ๋อหอมหัวแดง
หอมหอมหอมหัวใหญ่หอมแดงทานทั้งสดทานทั้ง
ครับ
สุกได้หมดเลยครับช่วยได้หมดเลยแล้วมันเป็นตัวยับยั้งการสร้างฮิสตามีนในร่างกาย
อืม โอ้โห
ลดอาการป่วยที่เกิดจากแพ้เกสรดอกไม้ได้นะครับ
ครับ อ่าฮะ นะฮะ
แล้วหอมหัวใหญ่หอมหัวแดงเนี่ยคนที่เป็นไข้หวัด
แล้วมาดูตัวต่อไปฮะแอปเปิล
แอปเปิลก็มีสารเคอร์เวซิตินเหมือนกับหอมแดงหอมหัวใหญ่กระเทียมเหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะครับก็ช่วยการหลั่งฮิสตามีนและยับยั้งอาการแพ้เกสรดอกไม้ได้นะครับแล้ว
โอ้โห มีสารตัวเดียวกัน
สำคัญที่สุดเนี่ยในแอปเปิลเนี่ยมันมีไอตัวเม็ดเมล็ดมัน
ครับครับ
ตัวเมล็ดของมันเนี่ย มันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกไซยาไนด์
เขาบอกอย่ากินเยอะมันอันตรายมันเป็นพิษมันยาพิษนะไซยาไนด์อ่ะ
แต่คุณรู้ไหมว่าไอไซยาไนด์เนี่ยคุณต้องทานเม็ดแอปเปิลเนี่ยเม็ดเฉพาะเม็ดแอปเปิลเนี่ย
อ่า
หนึ่งกิโลคุณถึงตายคุณกินเม็ดแอปเปิลเนี่ยหรือเคี้ยวไปพร้อมกันหรือไปปั่นน้ำผักผลไม้เนี่ย
อ่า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 
เยอะไซยาไนด์พวกเนี้ยมันไปกระตุ้นภูมิให้เราแข็งแรงได้
อืม ก็เหมือนว่าเรากินตัววัคซีนเข้าไป
ใช่ครับเป็นตัวกระตุ้นภูมิได้นะครับ
ประมาณนั้นป่ะ ตัวต่อไปครับมีไหมฮะอ่าขิงก็มาเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยพูดถึงขิงตอนแรก
พวกขิงข่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับมันมีสรรพคุณเป็นยาแก้อักเสบโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็มีสารต้านฮิสตามีนป้องกันอาการแพ้
อ่า ครับ ครับ อืม
ขิงเนี่ยไล่ลมสุดยอดมากนะครับขิงเป็นอะไรที่
อืม
ผมแนะนำให้คนทานเนี่ย
อืม
มันมีประโยชน์สุดยอดเลยนะ
อืมแก้หวัดอีกเนอะ
สุดยอด โอ้แก้หวัดคัดจมูกโอ้มันแก้ได้หลายโรคมันช่วยย่อยเนื้อสัตว์ได้ดี
นะ เออ
แก้อักเสบได้สุดยอดมากนะครับ
เออ อ่ะมาดูตัวต่อไป
วิตามินซีเนี่ย
อ่าฮะ
ที่ในปัจจุบันเนี่ย ที่เอาวิตามินซีของบริษัทไปทาน
ครับ
วิตามินซีเราทำจากอะไร
อะเซโรลาเชอรี่
อะเซโรราเชอร์รี่
เชอรี่ใช่ครับ
แล้วทำอะไรอีก
แล้วก็มีทับทิม
ทับทิม
อ่ามีก็จิเบอรี่
อ่ามีโกจิเบอรี่
อ่า มี
คือคือคือที่ผมบอกมาเนี่ยของเราเนี่ย
อ่า
วิตามินซีของเราเนี่ยเป็นวิตามินซีที่สกัดมาจากธรรมชาติ
มาจากผลไม้ทั้งหมดเลย
ไม่ไม่ใช่เป็นมาจากกรดวิตามินซีมันเลยแตกต่างกัน
ครับ อืม
นะครับเพราะวิตามินซีเนี่ยมันสามารถลดการหลั่งฮิสตามีนนะครับแล้วก็ช่วยยับยั้งฮิสตามีนที่หลั่งออกมาได้เร็วขึ้น
ครับ อืม ครับ
ลดการออกฤทธิ์ของฮิสตามีนทางในระบบทางเดินหายใจ
ใช่
แล้วทำไมคนเราต้องกินวิตามินซี
เพราะร่างกายสร้างไม่ได้
ร่างกายเราสร้างไม่ได้วิตามินซีเราต้องหาจากข้างนอก
ครับ
เข้ามาข้างใน
อ่า
วิตามินซีมันอยู่ในผลไม้ ไม่อยู่ในผลไม้อะไรมากที่สุด
มะขามป้อม
มะขามป้อม มะขามป้อมสุดยอดมากเลย
อืม
ผมเลยบอกว่าหาจากมะขามป้อมนี่ก็สุดยอดเลย
ถ้าเรากินได้
กินได้สุดยอด
นะฮะ ตัวต่อไปของเราโอ้โหตัวนี้คือสุดยอดเลย
สุดยอดยังไงคุณอธิบายหน่อยครับอืม
นะฮะ ตัวนี้นะฮะผมว่าอยู่ก็อยู่ใน Ze-Oil เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นโอเมก้าสามนะครับโอเมก้าสามที่เราเลือกคัดสรรมาจากพืชนะครับคืองาขี้ม้อนนะฮะตัวงาขี้ม้อนตัวนี้จะมีกรดเขาเรียกว่าไขมันโอเมก้าโอเมก้าสามนะที่มีสรรพคุณนะฮะเหมือนกับยาลดแก้อักเสบนะฮะมันจะช่วยลดการอักเสบนะฮะในในตัวของเซลล์ได้นะครับ
อืม ใช่ครับ ครับ อืม ที่อ่าตัวเนี้ยไอโอเมก้าสามเนี่ย มันคล้ายๆกับวิตามินซีแหละ
อืม
มันโดนความร้อนก็ไม่ได้โดนแสงก็ไม่ได้โดนอากาศก็ไม่ได้
อ่า ถูก
เพราะฉะนั้นโอเมก้าสามร่างกายผลิตไม่ได้ร่างกายผลิตไม่ได้เนี่ยมันต้องเอามาจากข้างนอกเหมือนกัน
ครับ
ที่อ่าที่เห็นโฆษณากันเยอะแยะเลย โอเมก้าสามอยู่ในน้ำมันถั่วเหลือง
อืม
โทษทีเถอะน้ำมันถั่วเหลือง
เอาไว้ทำอาหาร
น้ำมันถั่วเหลืองคุณเนี่ยคุณก่อนที่คุณมากินคุณกินสดๆไหม
ไม่ฮะผ่านความร้อนเอาไว้ทอดต้องเอาน้ำมันน้ำมันมาผ่านความร้อนมาทอดทำอาหารนะปรุงอาหารนะว่างั้นเถอะ
เออ แล้วมันเป็นการโกหกแบบสุดโต่งอ่ะนะ
เออ
น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยมีโอเมก้าหกมากกว่าโอเมก้าสาม
อืม
อ่าคุณอิดเอาไอ้เรื่องโอเมก้าหกโอเมก้าสามแทรกขึ้นมาก่อนเลยครับอืมเดี๋ยวผมจะบอกเลยฮะมันมีอะไรบ้าง
อ่า อ่า
เออโอเมก้าสามโอเมก้าหกเนี่ยในร่างกายของคนเราเนี่ยมันสร้างขึ้นมาไม่ได้
ครับ
ขึ้นมาเลยครับเออมันสร้างขึ้นมาไม่ได้มันต้องได้รับจากภายนอกขึ้นมา
อืม
โดยปกติแล้วโอเมก้าสามโอเมก้าหกเนี่ยความสมดุลโอเมก้าสามโอเมก้าหกเนี่ยเขาให้โอเมก้าหกเนี่ยสูงให้ไม่เกินสี่เท่า
นี่คือปรับขึ้นแล้วนะ
ปรับขึ้นแล้วไม่เกินสี่เท่าโอเมก้าสามหนึ่งเท่า
ครับ อ่าหนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่
อ่า
โอเมก้าหกทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าเราได้รับเนี่ยมันมากเกินไป
มากมันแปลว่าไปเพราะว่าทุกวันนี้เราอาหารทุกทุกวันนี้ที่เรากินโอเมก้าหกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย คุณดูเนี่ยคุณเอาน้ำมันถั่วเหลืองมาที่คุณคุยกันนักหนาว่ามีโอเมก้าสามอยู่เนี่ย
อืม
โอเมก้าสามมันไม่เหลือแล้วคุณทำอาหารเนี่ยคุณโดนแสงก็สลายไปแล้วคุณเปิดขวดมันก็สลายไปแล้วคุณโดนความร้อนก็สลายไปแล้วคุณโดนอากาศก็สลายไปแล้วคุณเท่ากับว่าคุณทานโอเมก้าหกตลอดเวลา
ครับ อ่า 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 อืม อืม
โอเมก้าหกมันอยู่ในธัญพืชทุกชนิดนะครับ
ธัญพืช
ธัญพืชทุกชนิด
อ่า
ดีครับดีคุณทานธัญพืชเข้ามาดีมากอันนี้ดีมากแต่คุณไปทานน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวัน
อัน อันนี้ดี อ่า ครับ น้ำข้าวโพด
น้ำมันรำข้าวน้ำมันที่มันมีโอเมก้าหกสูงๆกันทั้งนั้นเลย
ครับ
คือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันโอเมก้าหกสูงมากนะครับสูงมากๆคุณทานเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าอัตราส่วนของที่คุณทานเข้าไปอยู่เนี่ยมันเกินเข้าไปกี่เท่าคุณรู้ไหม
อืม ไม่ทราบ
ยี่สิบเท่า สามสิบเท่าสี่สิบเท่าห้าสิบเท่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา
อืม เขาบอกว่าถ้าโอเมก้าหกนะฮะถ้าเรากินเข้าไปเยอะๆนะครับมันจะส่งเสริมให้การแข็งตัวของเกล็ดเลือด
ใช่ครับ
นะครับแต่โอเมก้าสามป้องกันการแข็งตัวของเกล็ดเลือดถ้าเรากินโอเมก้าหกเยอะๆเข้าไปนะฮะจะทำให้หลอดเลือดบีบตัว
ถูกครับ
แต่โอเมก้าสามจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะฮะโอเมก้าหกนะฮะถ้าเราทานเข้าไปเยอะๆจะทำให้หัวใจหัวใจของเราเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับแต่โอเมก้าสามเนี่ยจะรักษาการเต้นของหัวใจนะฮะโอเมก้าหกนะฮะส่งเสริมการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งนะครับโอเมก้าสามจะลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง โอเมก้าหกนะฮะส่งเสริมการอักเสบระดับเซลล์นะฮะโอเมก้าสามลดการอักเสบของเซลล์นะฮะโอเมก้าหกนะฮะกดภูมิคุ้มกันโอเมก้าสามส่งเสริมภูมิคุ้มกัน
ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้เราก็เราจะรู้เลยว่าอ๋อ เราทานโอเมก้าหกที่มันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบ
นี่คือตัวร้ายเลยนะ
ตัวร้ายเลยแล้วดูคุณดูภาพต่อไปครับอืม
อ่าฮะ
ดูภาพต่อไปเนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าเนี่ยคืออัตราส่วน
ครับ
เท่ากับว่าอัตราส่วนโอเมก้าสามเนี่ยคุณแทบไม่ได้รับจากไหนเลยอะ โอเมก้าสามอยู่ในไหน
ก็ ช่วยเราถ้าเราพี่พ่อพี่พูดถึงโอเมก้าสามผมก็คิดถึงง่ายๆคือปลา
ปลา
ครับผม
แล้วแล้วคุณทานปลาคุณทานปลาอะไร
ผมก็ต้องไปทอดไปไปนึ่งก่อนเลยพี่
เออปลานึ่งยังพอมีโอเมก้าสามเดี๋ยวว่าปลาทุกวันนี้คุณจับมาจากน้ำลึกกว่าจะผ่านเข้ามาให้เรากินเนี่ย
อ่า อ่า
โอ้โหมันมันมันแทบเลยมัน
ตอนนี้ต้องไปตกเบ็ดเองเลยใช่ไหม
มันมันเป็นอะไรอ่ะผมใช้คำว่า วัฒนธรรมญี่ปุ่นเนี่ยท
ครับพี่กินปลาดิบ
ี่ทำ ปลาดิบเป็นเรื่องดีแต่ปลาดิบของเราพยาธิเยอะตาย
อ่า อ่า
เห็นไหมโลหะหนักเยอะไปแล้วคุณคุณไปกินน้ำมันปลาน้ำมันปลาทุกวันนี้มีแต่โลหะหนักมีสารปรอทสารแคดเมียม
เอออ่า อืม
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าคุณจะกินน้ำมันปลาคุณต้องมาจากแหล่งน้ำลึก
โหแพงมาก
แหล่งน้ำลึกเนี่ยมันเกรดยาเกรดยาพวกนี้มันแพงมาก
ครับ รู้สึกว่า
อย่างที่แม่เราเคยทานเห็นไหม
เอ่อสิบแปดเมตรประมาณเกือบพันอ่ะ
เออ
อันนี้มันแพงมาก
มันแพง เออเพราะฉะนั้นเราเลยหาไอ้ตัวงาขี้ม้อนไง
มาทดแทน
ไอ้ตัว flaxseed ไง
ครับ
เห็นไหมเมล็ดแฟกอ่าเม็ดเจียพวกนี้มันเป็นแหล่งโอเมก้าสามได้ที่
เมล็ดเจีย อ่า ครับ
เราจะทานเข้าไปเราต้องไม่ให้มันสุก
อืม
เพราะมันย้ายผ่านความร้อนถูกครับมันต้องบีบบีบโดยที่ไม่ผ่านอากาศ
ไม่ให้โดนความร้อน ครับ ครับ
มันก็เป็นเทคนิคเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้มันถึงจะได้รับโอเมก้าสามเข้าไปเท่ากับว่าในชีวิตของมนุษย์นั้นขาดวิตามินซีกับขาดแหล่งโอเมก้าสาม
ครับ แปลว่าคนที่เจ็บข้อเกิดการอักเสบที่อยู่ภายในสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับอืม
นะฮะลองสังเกตตัวเองนะครับว่าคุณกินอาหารที่มีโอเมก้าหกเยอะไปไหม
อืม
นะฮะเช่นธัญพืช
อืม ครับ
สองคือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกคำฝอย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่นี้มันยังมีอยู่ในรูปของเนื้อสัตว์
อ่ะดูดูการเลี้ยงสัตว์นะ การเลี้ยงสัตว์ทุกวันเนี่ยเราเห็นการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราจะเห็นว่าอ่ะคุณเลี้ยงวัว
ครับ
คุณเลี้ยงวัวคุณเลี้ยงวัววัวเนื้อให้คุณกินเนี่ย
อ่ะ
คุณทราบไหมครับว่าวัวที่เลี้ยงแบบฟาร์มเนี่ย คุณให้อะไรไปอ่ะ
ก็กากถั่วเหลืองกากข้าวโพด
ใช่กากถั่วเหลืองกากข้าวโพดธัญพืชอ่า
ที่มาจาก เหลือแล้วธัญพืชที่เขาเหลือจากโรงงานอ่าก็มาให้สัตว์เลี้ยง
แล้วพวกเนี้ยกินเข้าไปก็อยู่ในเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์พวกเนี้ยเรากินเข้าไปกลายเป็นว่าตอนในปัจจุบันเขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ย
ครับ
มีโอเมก้าหก
ครับ
ในเนื้อวัวเนี่ยสูงถึงยี่สิบเท่า
อ่าฮะ
ปกติต้องไม่เกินเท่าไหร่
สี่เท่า นี่ให้ถึงยี่สิบเท่า
และการเลี้ยงเลี้ยงวัวบ่อยเนี่ย หากินยากมาก
โอ้
เนื้อสัตว์ที่กินแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับคุณ
ใช่ ใช่
ดูดูหมูฮะหมูหมูที่เรากินกันอยู่เนี่ย
หมูนี่ผมจะเจออยู่ในเล้าอย่างเดียวเลยนะ
โอ้โห
ในคอกอย่างเดียวเลยนะจะโอ้โหไม่ค่อยเห็นหมูปล่อยจริงๆเลยนะหายากจริงๆนะ
ใช่ครับ หมูที่เลี้ยงแบบฟาร์มเนี่ย
เออ
มี โอเมก้าหกสูงถึงประมาณสามสิบถึงสี่สิบเท่า
เยอะกว่าเนื้อวัว
เนื้อวัว
เยอะกว่าเนื้อวัวใครที่ชอบกินหมูระวังไว้หน่อยนะฮะ
อืม เนี่ย เท่ากับหมูหมูที่เลี้ยงแบบหมูหลุมหมูเลี้ยงธรรมชาติหากินยากมากเลยนะครับ
อืมหายากจริง
หายากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยผมเลยบอกว่าต้องหาจากแหล่งดีๆนะครับอ่ะดูดูดูไก่ฮะไก่ที่มันอะไรที่กินกันง่ายมากเลย
โอ้ ไก่นี่โหยอดฮิตนี่ติดหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยอ่ะไก่อะ
อ่ะ
เนื้อไก่เนี่ย
ไก่เนี่ยเขาบอกว่า
มันรวมถึงไข่ด้วยนะพี่
เนี่ยฮะไก่เนี่ยเนื้อไก่กับไข่ไก่เนี่ยที่เรากินเนี่ยมาจากฟาร์มเนี่ย
ไข่เนี่ย อ่า อ่า
คุณรู้ไหมว่ามีโอเมก้าหกสูงถึงสี่สิบถึงห้าสิบเท่า
เยอะที่สุด
เยอะที่สุดครับอืม
โอ้โห
ถ้าบอกว่าแหล่งที่เราได้เข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยมันมีแต่โอเมก้าหกทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ แล้วไข่อ่ะพี่
ไข่ไก่เนี่ยคุณรู้ไหมว่าที่อเมริกาเนี่ยที่แมคโดนัลล์เนี่ยเขาระบุไว้เลยว่าถ้าคุณจะเอาไข่ไก่มาให้ผู้บริโภคกินคุณต้องเอามาจากไข่ไก่ที่มาจากฟาร์มที่
อืม
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ถึงเขาถึงจะรับซื้อ
และคุณรู้ไหมว่าไข่ไก่ที่เลี้ยงจากธรรมชาติกับไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบฟาร์มเนี่ยความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไง
ครับ โอ้โหพี่ผมเคยกินอันนี้ผมเคยกิน
อ่ะ ครับ
สี อันดับแรกๆคือสีสีของไข่แดง
ครับ อืม อืม
สีของไข่แดงคุณสังเกตได้เลยนะถ้าคุณไปซื้อไข่ธรรมดาที่ตามท้องตลาดจะออกเหลือง
ใช่ครับ
ไม่เคยเขาบอกว่าเนี่ยชื่อมันบอกว่าไข่แดงแต่ทำไมสมัยนี้มันเหลืองอ่ะ
ครับ อ่า
เออผมแปลกมากเลย
แล้ว แล้วก็ยังไม่พอนะครับไข่ไก่แบบธรรมชาติเนี่ยเวลาเวลาคุณคนเนี่ยมันจะไม่แตก
อ่า อ่า อืม
แต่ถ้าไข่แบบฟาร์มเนี่ยไข่แบบเลี้ยงในกรงเนี่ย
ครับ
โอ้โหคนเนี่ยยุ่ยหมด
อืม
เหลวเหลวง่ายเห็นไหมย้อนกลับไปดูเรื่องโอเมก้าสามนิดหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ถ้ากับว่าโอเมก้าสามเนี่ยเราทานเข้าไปเพื่ออะไรลดการอักเสบ
ถูกครับ
ลดอาการอักเสบไม่พอนะฮะมันช่วยอะไรฮะเกี่ยวเรื่องไซนัสนะครับเกี่ยวกับพวกอ่าพวกไข้ละอองฟางพวกแพ้เกสรดอกไม้
อ่า ตัวซีอ่าตัวขี้มอน
โอเมก้าสามนี่ช่วยการทำงานของปอด
ครับ
บอกว่าโอเมก้าสามเนี่ยอย่างคนที่เป็นมีปัญหาเกี่ยวกับโควิดมาและหายใจไม่ออกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาให้โอ้อัดโอเมก้าสามเข้าไปช่วยเพราะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปอดเนื้อเนื้อเนื้อปอดของเราเนี่ย
อืม นี่ ครับ
มันกลับมาทำงานที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน
ครับ
ช่วยให้ร่างกายเนี่ย สามารถ เขาเรียกว่าลดการอักเสบได้เป็นตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย
อืม
ดูเรื่องต่อไปที่เกี่ยวเรื่องฮิสตามีนต่อ
เขาบอกว่าเครื่องดื่มที่มาจากชาเขียวเนี่ยโอ้โหดื่มชาเขียวทุกวันเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทานเลย
ครับ ครับ
นะฮะชาเขียวประกอบด้วยนะฮะสารที่เขาเรียกว่าคาเทซิน
คาเทคชิน คาเทคชิน
อืม
ถ้าตัวตัวคาเทชินหรือคาเทคชินเนี่ยตัวเนี้ยมันป้องกันไม่ให้ตัวฮิสตาดีนฮิสตาดีนเนี่ยมันเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งในร่างกายเปลี่ยนเป็นฮิสตามีน
ครับ ครับ
มันเป็นตัวยับยั้งแต่ทีแรกเลยไม่ให้ตัวฮิสตาดีนตัวนี้เปลี่ยนเป็นฮิสตามีนนะครับแล้วมันยังไม่พอฮะยับยั้งการเกิดอาการแพ้นะครับ
อ๋อ เออสาร อืม อืม
ก่อนที่จะมีโอกาสในการป่วยเป็นโรคต่างๆได้
อืม
เท่ากับว่าความสุดยอดของมันเนี่ย สุดยอดแต่ว่ามันมีข้อเสีย
อ่าฮะ
ฮิสตามีนไอตัวไม่ใช่ไอตัวคาเทคชินเนี่ย
อืม
ไอตัวชาเขียวเนี่ยดีแต่ ตัวที่อยู่ในชาเขียวไอตัวคาเฟอีนเนี่ย
อ่า
ถ้าเราทานมากๆไปมันก็มีผลเสียเหมือนกัน
เดี๋ยวชาเขียวที่คุณพูดไอ้ขวดขวดเนี่ยไอ้ชาเขียวแช่เย็นอยู่ในขวดตามร้านสะดวกซื้อกินได้ไหม
คุณรู้ไหมว่าชาเขียวที่คุณทานขวดหนึ่งเนี่ย
อ่า
ขนาด สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อ่า
เนี่ย
ครับ
คุณรู้ไหมว่ามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่
ไม่ทราบ
มีถึงสิบสามช้อนชาถึงยี่สิบถึงยี่สิบช้อนชา
ขวดเดียวนะ ขวดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ครับและการทานชาเขียวเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ใส่น้ำตาล
ครับ อ่า
นะครับคนจีนคนญี่ปุ่นเนี่ยทานชาจีนชาเขียวเนี่ยก็มีวัฒนธรรมการดื่มชา
ครับ เขาชงชาละเมียดมาก
ละเมียดมากเขาดื่มชาตอนอะไร
ครับ อากาศหนาวต้องจิบชา
อาจิบชาอุ่นๆเขาไม่กินเขาไม่กินชาผสมน้ำตาลหรอกครับนะครับเขากินชาอุ่นๆ
คนญี่ปุ่นคนจีนถึงชอบกินชาร้อน ถูก โอ้ยแล้วเขาเอาเนี่ยเขายอดชาด้วยนะแล้วชงทีเดียวแล้วเขาทิ้งเลยนะ
ใช่ครับและชาคุณรู้ไหมว่าเขาไม่ทานหลังบ่ายสองไป
อ่าฮะ
อ่าชาจีนเขาไม่ทานหลังบ่ายสองไป เพราะอะไรคุณรู้ไหม
ทำไม
มันมีคาเฟอีน
เอานอนไม่หลับมีผล
คาเฟอีนมีผลต่อการนอนไม่หลับมันมีตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆให้ทาน
ครับ
นะครับ มีตระกูลเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ทุกตัวลูกบอลของไทยเนี่ยสุดยอดมากคุณรู้ไหมว่าไอ้บอนเนี่ยใบของมันเนี่ย
เอาค่ะ ฮะ
คนพื้นบ้าน
อืม
คนต่างจังหวัดเนี่ยเขาฉลาดมากเลยเขาเอาใบหม่อนเนี่ยมาต้มดื่มใบหม่อนเนี่ยมันให้รสชาติดีแล้วก็มีสารที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยลดอาการภูมิแพ้ได้
อืม ทำไมฮะ อืม เอาไปหมดมาตำน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ย
เออทำทำน้ำแกงมันเป็นชูรสตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเรียกออกมัลเบอรี่
อ๋อ อ๋อเหรอ อ่าฮะ
เอ่อมีเบอร์รี่อะไรบ้างบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่สตรอเบอรี่อ่าอ่าราสเบอรี่นะครับทุกกลุ่มเบอร์รี่ทั้งหมดเนี่ย
อ่า อืม
เวลาเราทานไม่ทันเนี่ยเข้าช่อง freeze แล้วก็มาปั่น
อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยอย่างละหน่อย
โอ้สุดยอด
อืม
เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังแล้วไปช่วยยับยั้งฮิสตามีนได้ดีตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีไอตัวคนที่เข้าสู่วัยทองเนี่ยเขาต้องทานไอสมุนไพรตัวเนี้ยเขาเรียกตังกุยอ่า ตังกุยตัวเนี้ยเขาเอามาต้มกับน้ำซุปก็มี
อืม
นะครับเขามาต้มกับต้มกับไอ้ทั่วปักคีหรือหวงฉีหรือเอ่อหวยซัว เกาคีนะครับพวกเนี้ยต้มกับสมเลยต้มตุ๋นยาจีนก็มีเขาเอาตังกุยใส่เข้าไป
ครับ อ่า อ่า
คุณรู้ไหมตังกุยเนี่ยนอกจากช่วยวัยทองแล้วเนี่ยช่วยผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังช่วยยับยั้งฮิสตามีนได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน
แล้วคนยังไม่ไวทองอ่ะผมยังไม่ไวทองผมกินได้ไหม
ครับ ได้ครับแล้วก็มันช่วยอะไรฮะมันช่วยให้ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้านฮิสตามีนได้ดีแล้วเนี่ยมันลดการอักเสบได้
อืม
นะครับลดอาการท้องขึ้นท้องเฟ้อนะครับได้ได้เป็นอย่างดี
อืม ลมด้วย
ลมด้วยหรือเอามาต้มกับไอตัวพุทราจีนพุทราจีนเนี่ยสุดยอดพุทราจีนตัวหนึ่ง
ครับ
รากบัวพวกเนี้ยช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีนอนหลับได้ดีนะครับพวกนี้อืม
อืม อืม นะครับวันนี้ผมกับพี่รุธนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับขอลาไปก่อนนะครับเจอกันอาทิตย์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มผมอยากจะบอกแล้วนะฮะห้ามพลาดทุกไลฟ์ถ้าคุณพลาดคุณอาจจะอดอะไรดีๆกับพี่รุธไปนะฮะมาติดตามกันอาทิตย์หน้าครับสำหรับอาทิตย์นี้ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุธครับ